งานนี้ไม่รู้ว่าใครหลอกด่าใครกันแน่ครับระหว่างอุ๋งอิ๋งกับ เอฟ ซี แต่ที่แน่ๆน้องอุ๋งอิ๋งจัดให้ตามคำขอสำหรับผลงานเพลงสมน้ำหน้าที่พ่อ เอฟ ซี ขอกันเข้ามาด้านหน้าเวทีร้องให้ฟังสดๆแบบนี้ก็ได้ใจ เอฟ ซี ไปเต็มๆเลยแหละครับ
โอ้ยสมน้ำหนาอีกแล้วมันหล่อด่าหนูไปอีกสมน้ำหนานี่เอาพ่อ
เห็นหนาบ่ได้ก็มีแต่สมน้ำหนาสมน้ำหนาอยู่ในวันที
ไปมองไหนก็สมน้ำหนาว่าสั่น
พูดสมน้ำหนากันมาแต่ปีใหม่พุ่นน่ะ
เหมือนเหมือนโดนด่าเลยเนาะสมน้ำหน้าว่าสั่น
บ่แม่นเพลงกำลังดัง
โอ้ยแม่มาค่ะพ่อได้ได้นิดเดียวแล้วค่ะบ่าวเดี๋ยวนี้สาวผู้หายเว้านำอายอายบ่มองทุกเพิ่นบอกว่าดีมีจังเอิญพี่น้องเอาบ่มองน้องแสนเสียสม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 น้ำหน้า
ขึงตาใส่พร้อม
ว่าแล้วค่ะ
ขึงตาใส่พร้อมขึงตาใส่พร้อม
ขอบคุณขอบคุณป๊าป๊านะคะ
อุ้ยเราคือที่ซึ้งทางว่าเราเบิ่งสมอะไรกันตาละห้อยอยู่บัดนี้
ไม่กล้าสมน้ำหน้าเกินไปเดี๋ยวจะว่าหนูวันนี้ พ่อจ๋าเดี๋ยวนิดน้อยได้ค่ะด้วยน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับก็เรียกได้ว่าประทะคารมกันด้านหน้าเวทีกันอย่างน่ารักไม่ได้บอกว่าดูเดือดนะกันอย่างน่ารักกันเลยทีเดียวสำหรับพ่อ เอฟ ซี แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่าจะเป็นการแสดงเวทีที่ลำปลายมาศไหมจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อคืนที่ผ่านมาไหมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามนะที่ เอฟ ซี ให้การต้อนรับกันหนาแน่นเช่นเคยนั่นแหละครับแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในตอนที่ขึ้นมาทำการแสดงเป็นโชว์คอนเสิร์ตของน้องเองนั่นแหละในช่วงพักยกเนาะหมายถึงว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะชอบฝอยกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยู่แล้วฝอยนู่นฝอยนี่ใครปรบมือขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนี่ได้ยินทุกวันจริงๆนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ให้พรพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกวันจริงๆแล้วก็จะมี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะเน้นทักใครนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าประเด็นที่นนท์อยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้นั่นก็คือประเด็นที่พ่อ เอฟ ซี คนหนึ่งแหละมาขอเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบสดๆร้องให้ฟังกันสดๆเลยก็ให้รางวัลน้ำใจด้วยนะหมายถึงว่าแบงค์ใบใบเทาเลยก็ว่าได้แต่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอกว่าขอนิดนึงได้ไหมคะแต่ก่อนขอเนี่ยไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าด่าหนูหรือว่าขอเพลง <laughs> อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอกว่าหลอกด่าหนูหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าขอเพลงอะไรประมาณนี้แล้วก็พี่หมอนอิงก็ชี้แจงให้ฟังว่าพ่อฮักเนี่ยขอเพลงนะ ให้รางวัลน้ำใจมาด้วย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะร้องให้ฟังไหมนู่นนี่อะไรประมาณนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็น่ารักมากครับจัดให้ตามคำขอร้องให้ฟังกันแบบสดๆกันเลยทีเดียวแต่ว่าร้องได้นิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าไม่ได้อยู่ในสคริปต์เนาะและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ร้องให้แล้วก็ไพเราะเหมือนเดิมนั่นแหละครับก่อนหน้านี้หากยังจำกันได้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มีการร้องไว้ในไลฟ์สดอยู่แล้วไลฟ์สดที่บ้านน้องนั่นแหละแล้วก็ไลฟ์สด มาลัยครบรอบสามปีก็มีร้องบ้างแต่ก็มียังลืมเนื้ออยู่อะไรประมาณนี้เอาจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งใจที่อยากจะร้องเพลงนี้ในงานโชว์จริงๆเนี่ยก็แป๊บเดียวนั่นแหละอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแกะแป๊บเดียวแล้วก็เอาขึ้นไปบนสคริปต์แค่แป๊บเดียวแต่นนวิเคราะห์กันแบบนี้นะทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงไม่เลือกหยิบยกเพลงนี้มาอยู่ในงานโชว์มาอยู่ในช่วงคอนเสิร์ต นนเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องใช้คำว่าอะไรอะ มารยาททางสังคมไหมอันนี้ก็คือหนึ่งนะแล้วก็ความเกรงใจแล้วก็สิ่งที่พ่อโจกำกับไว้ด้วยอะไรประมาณนี้แต่ว่าทำไมมารยาททางสังคมก็คือหนึ่งรุ่นพี่ได้หยิบยกผลงานเพลงนี้มาร้องแล้วนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นพี่สุสายใยเองแล้วก็ใครอีกหลายๆคนที่ร้องทั้งเพลงโชว์และเพลงเต้ยด้วยแล้วก็เป็นผลเป็นสคริปต์เพลงที่พ่อโจกำกับไว้แล้วอะไรประมาณเนี้ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ทำตามปฏิบัติตามพ่อโจยมนินทร์หรือว่าปฏิบัติตามคำสั่งครูหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรนั่นแหละทุกคนเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยากจะร้องอยากจะโชว์จริงๆเนี่ยไปขอพ่อโจแป๊บเดียวก็ได้แล้วแต่ด้วยน้องนี่แหละมีความเจียมตัวมีความเจียมเนื้อเจียมตัวในในอุปนิสัยของน้องเองนั่นเชื่อแบบนั้นนะแล้วนั่นวิเคราะห์แบบนี้ก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คือมารยาททางสังคมแล้วก็ความเคารพแล้วก็ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ซึ่งผลงานเพลงนี้มีศิลปินที่ร้องอยู่แล้วในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่งผลทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ได้ที่อยากจะหยิบยกเพลงนี้ขึ้นมาร้องเพื่อที่จะเกทับหรืออะไรยังไงเพื่อทำให้โดดเด่นแต่ต้องยอมรับว่าเพลงนี้มีกระแสขึ้นมาจริงๆสำหรับผลงานเพลงสมน้ำหน้าของพี่จินตลาภูลลาภเนาะร้องไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้ากว่าๆนู่นนั่นแหละแล้วก็ลังลีลันกลับขึ้นมาดังอีกหลายๆวงหลายๆคณะนำไปร้องไม่ว่าจะเป็นแม่เป้ารัศมีของอีสานนครศิลป์แล้วก็หมอลำที่ที่นอนฟังอยู่นะก็จะมีทุกวงนั่นแหละ หมอลำอะไรอะตาแป๋วเหรอแต้วอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็มีอีกหลายๆเวอร์ชั่นที่หาฟังกันได้แต่ว่าเวอร์ชั่นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็น่าจะ ไม่รู้ว่าจะได้ร้องในโชว์หรือว่าร้องอะไรหรือไม่เพราะว่าปัจจุบันก็มีรุ่นพี่ที่นำผลงานเพลงนี้มาร้องมาขับกล่อมให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังอยู่แล้วซึ่งในมารยาททางปฏิบัติในองค์กรเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่แล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มีสคริปต์เพลงที่ไม่ว่าจะเดินทางไปทำการแสดงที่ไหนก็วางสคริปต์ไว้แบบนี้อยู่แล้วอาจจะมีเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยในส่วนของผลงานเพลงที่อาจจะอยู่ในไลฟ์สดหรืออาจจะอยู่ในวันพิเศษอะไรประมาณเนี้ย สลับหัวสลับท้ายเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี แฟนคลับในแต่ละงานในแต่ละคืนเนี่ยไม่ได้น้อยใจกันบางทีแบบเล่นจังหวัดนี้ร้องผลงานเพลงนี้ไปเล่นจังหวัดนี้ร้องผลงานเพลงนี้เอ้าแล้วทำไมมาบ้านฉันไม่เล่นไม่ไม่ร้องเพลงนี้อะไรประมาณนี้มันอาจจะมีแบบนี้ได้นะมันไม่ดาบสองคมจริงๆถ้าเปลี่ยนสคริปต์เพลงบ่อยเนี่ยนั่นก็เลยรู้สึกว่านี่แหละทางคณะผู้บริหารเขาวาง step ไว้แบบนี้แล้วเราก็เพียงเป็นการส่งกำลังใจเอาจริงๆเนี่ยนั่นก็อยากให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยร้องทุกวันเนี่ยเปลี่ยนสคริปต์ทุกวันแหละเพราะว่าเราเป็นคนที่เสพรับชมอยู่ทางบ้านรับชมอ่ารับรับชม <laughs> รับชมผ่านโซเชียลซึ่งมันก็ต้องซ้ำกันเป็นหนึ่งแบบแบบแบบเนี้ยทุกวันทุกวันทุกวันอยู่แล้วแต่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เขาไม่ได้เสพโซเชียลที่เขาใจจดใจจ่อตั้งหน้าตั้งตารอที่จะอยากจะมาฟังหน้าเวทีสดกับสคริปต์นี้เพลงนี้ เขา ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยอ่ามันก็เลยเป็นสิ่งที่นี่แหละครับซ้อมครั้งหนึ่งปิดฤดูกาลและเปิดฤดูกาลพยายามที่จะร้องเพลงเดิมหรือไม่ก็เปลี่ยนบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะไม่ให้จำเจในส่วนของกลุ่มปิดหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนี่ก็คือแนวคิดนะนั่นเชื่อแบบนี้แล้วนั่นก็วิเคราะห์ให้ฟังกันแบบนี้ว่านี่ก็คือแนวคิดของผู้บริหารแหละที่เขาวางสเต็ปไว้ส่วนนี่แหละก็เป็นของแถมมาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ร้องให้ฟังสำหรับพ่อ เอฟ ซี คนนี้นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เชื่อว่าถ้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งใจแกะตั้งใจร้องจริงๆก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่มีความไพเราะเสนาะหูเพราะร่องเสียงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คล้ายๆกับแม่จินตลาภูลาภเช่นกันแล้ววันนี้ก็หยิบยกผลงานเพลงวันนี้หรือเมื่อวานเมื่อวานหยิบยกผลงานเพลงเจ้าบ่าวหายมาร้องอีกแล้วก็ถือว่าโอ้โหเสียงกังวานเสียงดังฟังชัดมันเป็นอะไรที่แบบ ร้องกลอนลำของแม่จินตลา อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะร้องได้ดีเพราะร่องเสียงแล้วก็จังหวะลมหายใจน่าจะคล้ายๆกันนอนวิเคราะห์ให้ฟังกันแบบนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นกูรูด้านหมอลำโอ้ยจะมานั่งวิเคราะห์อะไรไม่เป็นผู้บริหารเขาหรอเป็นนู่นนี่นั่นเขาหรอเปล่าครับเรา อาศัยเราเสพข่าวทุกวันอาศัยเราดูพฤติกรรมของอ่าผู้บริหารอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกวันอะไรประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแนวนี้ไหมมันก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาเล่าให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันแน่นอนครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่ารักกับ เอฟ ซี แฟนคลับแบบนี้ทุกคืนเสมออยู่แล้วขึ้นอยู่กับจังหวะว่าจะได้เจอใครจะได้พูดคุยกับใครแล้วก็ไม่ต้องไปรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่เดินมาหาฉันสักทีนึงเอาจริงๆเนี่ยนอนไปด้านหน้าเวทีเนี่ยบางทีไม่ได้เจอน้องด้วยซ้ำนะ <laughs> เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะเดินทั่วๆทั่วๆอะไรประมาณนี้ทางด้านหน้าเวทีนะแต่ด้านหลังเวทีแล้วก็ไปให้กำลังใจเช่นเดิมแต่สุดท้ายแล้วถ้าอยากเจอก็รอถึงจังหวะ ขึ้นฉากลำอะไรประมาณนี้ก็จะได้ถ่ายกันรีแลกกันไปตามสไตล์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกเช่นเคยนั่นแหละครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มีการสื่อสารกันแล้วก็ร้องผลงานเพลงสมน้ำหน้า นั่นไม่ได้ด่า เอฟ ซี นะครับหมายถึงว่าเป็นเป็นชื่อผลงานเพลงสมน้ำหน้าจริงๆของแม่จินตลาพูนลาภให้กับ เอฟ ซี ฟังสดๆด้านหน้าเวทีเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศที่มีความประทับใจไปตามๆกันครับแน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ